สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามแลงได้อพี่น้องนะ หลังจาก มื้อเช้านี่มายาม ไส้ครับมายามหนูก็ได้ตัวหนึ่งยามไส้ได้แน่พี่น้อง ใส่ไปต่อ ยามแลงเลยพาพี่น้องมายามอีกครับ ยามน้องก็ใส่ไปคือเก่าละครับแต่มายามมื้อเช้าครับ ขึ้นฝนแห้งครับเว้นก็ตักมาอีก แห้งสมควรอยู่พี่น้อง เขาก็ต้องสิม่านม่านแล้วล่ะพี่น้องยิ่งแขวก็ได้ถอดแล้วครับ ฟาดแล้วก็มีครับพี่น้อง เบิ่งเปิดห้อยล่มนอนพี่น้องเอ้ยครับ เบิ่งถึงบนนะครับ ฟื้นตัวขึ้นแน่ๆใคร ผมเลยมันงามมันก็ล่มครับ ปวดล่มเดินนวันเดินหน่อยพี่น้อง หมอนี้ลุกไปถั่วหมัวยันเมื่อเลยครับพี่น้องเขามองนี้ครับ มันงามกว่าหมูครับมันเป็นบวก บ่เคยงามมันเทียวดอก หมอก็ปีนี้ละงาม หมอนี้ล่มอัศจรรย์เลยพี่น้องครับ หมออื่นก็พ่ออยู่พ่อกินอยู่ครับ นี่น่าสาธุก็เลยบ่หลายพี่น้องพ่อได้อยู่ได้กินครับพ่อไปวัดไปว่า พ่อได้กินในธาตุนี่แหละ นี่ก็มันใหญ่ก็งามอยู่พี่น้อง ขึ้นก็ตกมาหนักจนว่า มันฟ้าหัวเรามันขึ้นกันเลยครับ พอดีเมื่อวานนี่ ตกคือกันครับ ใส่มาใส่มาใส่ไว้บ้านนี่ มันก็มาใส่ไปอีกพาพี่น้องมายามเมื่อเช้ายามบ่ได้พี่น้องเห็นครับ ตาบ่ดีเมื่อเช้านี่ตาตกน้ำเรือตัวนั้นบ่ดีครับเรือตัวนี้มา ฝืนแล้วเรือมา พ่อมึงพี่น้อง ห้อยหนูตัวบ้านตัวมันเช้ายองพี่น้อง ผู้แท้มึงนี่บ่ได้สางยาวครับเพราะว่า ญาติฝนไม่แห้งญาติมันเปียครับก็เลยปล่อยไว้ก่อนครับ ให้มันแดดแดดจักหน่อยกันจังสิมาสางออกครับ เขานี่ก็เขาเตี้ยพี่น้อง ถอกแล้วครับถอกเป็นย่อมเป็นย่อม ปุ่นมันนึงถอกเรื่องเฮยปุ่น <laughs> ถอกแก้มพี่น้อง นี่ใส่ใส่ไว้นี่ก็สิพาพี่น้องมายามมึงลองมึงครับ มาเตรียมได้ไป เติมกันพอได้กินแรงพี่น้อง เห็นเขาว่าจะมกปลาบัดมาแรง เลยมายามเติมครับ อ๋อมาลุ้นกันเบิ่งว่าสิได้บ่ครับ ไปเตรียมไปเติมกันหมกแรกกับหมูมื้อเช้านี่บ่ครับมื้อเช้าหลายๆเติบครับ ปุ่นเสียงจุ๊บจิ๊บจิ๊บพี่น้องมันสิถือดีครับ โอ้ยถือหลายอยู่พี่น้องถือหลายอยู่เสียงถือหลายอยู่ครับ โอ้ยยืนมาตายเราพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย มันคือบอกขอไส้มันคือบืนมาตายทั้งพี่ โอ้ยเบิ่งแหน่ ทั้งนี้ก็ทั้งในผาแหลก็มีครับ ชวนเนาโอ้เสียดายเดี๋ยววะ เนาหมดพี่น้อง เบิ่งในไส้ไปที่นี่ครับ เก็บเก็บเก็บ ใส่ใส่ลืมเอา หญ้าห่อปากนั่นพี่น้อง ห่อขางง่ามมันนี่ครับนี่เป็นห่ออยู่ โอ้ได้หลายก็มือเสาอยู่ตัวพี่น้อง มันก็มือเสาอยู่ครับ เอาเข่งหน่อยมันแต่ว่ามันงามนะครับ โอ้เป็นแต่ใส่เงียบพี่เถอะวะ เอา เทลงคูนกันมันนี่ครับ นี่พี่น้องเอ้ยครับหมด มาเขียงหน่อยครับ วันนี้คู่วันนี้ครับ นี่แหละคือการหาอยู่หากินของคนอีสานของเราตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ครับ ตกลงมาก็ใส่ละมาใส่ไว้ มีน้ำไหลน้ำหยังแน่ก็ได้ครับ ฮะเหมือนกันครับ โอ้ยปลาเข็งหน่อยล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้วพี่น้องมือเนี่ย ปวด โอ้ไม่จะพ่อใส่เงียบดีๆแหละครับ ได้มกแล้วได้มกแล้วนี่ ปลาเข็งหน่อยครับข้อหน่อยครับ นี่แหละพ่อใส่เงียบดีๆครับ ไปจงไว้น้ำแน่ตัวใดมันบ่ตายครับ อ๋อมันก็ติดใส่ไปแล้วครับ ใส่ใส่กันเลย ปลาเข็งหน่อยกันปลาข้อนั่นก็เตียนดอกมับแม่มเลยพี่น้อง เดี๋ยวให้เนี่ยปกน้อยกันครับ บ่ปกมันเตียนดอก ตัวสมีละปลาเข็งหน่อยก็ได้ครับ ว่าใส่ใส่เอา แนวอัดปากมัน อัดหมองง่ามันอยู่ครับ ม้วน นั่นใส่ปะนะ ม้วนยาอัด ขอบปากมันดีๆครับ ว่าไม่ได้ขอบพี่น้อง หญ้านี่ขอบปากมันว่าได้พี่น้องขอบหมดนี้ครับมันจะบ่หล่นว่ากันว่า แต่ว่าจะเริ่มอัดง่าพี่น้อง <laughs> อัดง่าก่อนครับ แต่มาหยามมือเศร้าอีกทีนึง นี่ก็จบ หญ้านี่ ต้มบัวนั่นเขาห้องมันนี่ก็ได้ครับ ห้องไปทั้งล่างนี่ก็ได้นี่ ห้องไว้พ่อบอนบอมพ่อนบ่ดนครับอันนั้นมันดนออก มันดนลงใต้น้ำครับ จังก็ใส่ลงไป ว่างทับพี่น้อง เพื่อนที่เพิ่นว่ามันดนลงทั้งล่างว่าซั่นว่า ตรงหญ้าห้องไว้ล่างพี่น้อง สมัยตะกี้ปกติมีคนหญ้ามาเตียงครับหญ้าเตียงไว้ครับ กันว่าน้ำมาแห้งพี่น้องครับอันนี้เฮาหลักๆครับ หลักๆยึดหลักไว้ครับ มีเสามายามกันอีกพี่น้อง ตัวล่างกับพกไว้แน่น้อยครับ กันแมวหมดหรอพี่น้อง ตามจริงเพิ่นเจ้าหนามหรอพี่น้องเอ้ย แต่นี่ แต่นี่พกไว้จังน้อยพี่น้องครับ หาน้ำยากครับเลยเอาพดนี่ล่ะพดมันหยาเขานี่ล่ะไม่นี่นะครับ พกไว้จังน้อย เราปลดหนามมันสิกันแมว กันหยังว่ากันว่า เอาปลดใหม่นี่ก็ได้แล้วครับ หลังจากเขาใส่แล้วเขาก็ติดปกไว้คือเก่าแล้วครับ ปกไว้มือสองจะมายามครับ ปลาแหลกจะปกไว้นี่แหละพี่น้อง เอา มือสองมายามกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่เวทก็อยู่สูงอยู่ครับโอ้ยมันจะลงเขาอยู่ หาหนูก็ไม่เห็นหรอกพี่น้องสามมันเตาะครับ หาแล้วหาโดนแล้วเศร้าก็หามัดมือครับ เดี๋ยวได้มาหลายเติบได้มกแล้วครับ ครับเติมกับอยู่บ้านกัน สมควรอยู่ พี่น้องแต่ปลาเข็งพ่อดื้อๆแหละครับพ่อใส่เงียบดีๆนะครับ มันสองมาย้ำกันอีกทีน้องพี่น้องเนาะ แล้วมันนี่ก็ ขอบคุณพี่น้องได้พี่น้องได้ครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอแรงใจคือเก่าแล้วครับ ซอยอุดหนุนจุนเจียครับ ถ้าไม่มีพี่น้องก็อยู่บ่ได้ครับ นี่แหละคือยังชีวิตของคนอีสานการหาอยู่หากินได้แท้แหละครับ บางทีก็บ่ได้เฮ็ดสู่พี่สู่น้องกินดอกพี่น้องเพราะว่า ผมเป็นคนบ่กินหลายครับกินน้อยๆมันเริ่มมันเต็มครับ คันสิได้หลายหลายก็เสียดายครับ แล้วมันนี่ก็ เอาพี่น้องกันเนาะพี่น้องเนาะมือยังมายามกันไหมครับ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยครับ ก็พี่น้องหลังจาก แรงบ้านเขาก็มาใส่มายามหลายๆเตียบครับ พอดีก็ได้เขาเป็นมินาบัน ปั่นพี่พี่น้องกินพี่น้อง คือไม่ได้หมกแก่ดอก ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ไปกินเป็น มันครับ มันยามมึงยามมื้อเช้าพี่น้อง นี่มันแต่เช้าแน่ครับมันจะฝนตก มาเบิ่งนำกันครับ ยามหมองเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยครับ แต่ ได้บ่มื้อนี่คือมิดซีรีแท้ หลุดมันกันพี่น้อง ขันน้ำเท่าไหร่เขาก็ดี เอาขึ้นไว้ครับ เบิ่งมันนี่มันสิ มีแนวเถือกบ่ หมู่บ้านก็เถือกมาแน่ครับ ถือแต่หมู่บ้านนี่บ่ โอ้ยมื้อนี้บ่ถือพี่น้อง มันเศร้าขึ้นแล้วครับ มันให้ได้หน่อยๆนึงมื้อนี้ครับ ถือแต่ปลาเข็งน้อย ปลาก็น้อยครับบ่หลายครับหน่อยๆนึงครับสู่หมู่บ้านบ่เลยพี่น้อง มันกลางคืนบ่ลงบ่สิลงกันยามเป็นจังได๋บ่พี่น้องเอ้ยครับ โอ้ <laughs> ปลาก็น้อย สามสี่ ตัว บ่หมันทำมื้อแลงวันนี้เจอดอกพี่น้อง ใส่ไว้คือเก่าแล้วครับ อนุญาตใส่ข้าวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องหลังจากยำ แรงว่านนี่ได้หลายเติบครับยามมื้อเช้าบ่ถือพี่น้องเพิ่นว่า ยามขึ้นป่าบ่ลงปานนะ <laughs> โอ้ยมือมันมือบ่พี่น้อง จะเป็นบ่มันครับบ่มันแหน่มื้อนี้ครับมื้อนี้ ปลาก็น้อย สามสี่ ตัวครับ นี่แหละพี่น้อง คือการหาอยู่หากินของอีสานมันเนาะครับมือมันมือบ่ครับมือถือมือบ่เราใส่กันเลยครับ ปลาแหลกันครับ ปลาแหลกับมือถือมือบ่กันครับ เอา นี่ก็จะไปเติมมัน กับหมู่ใดหมู่ย่ามือบ้านมือบ้านแหละครับ ก้อนได้มือก้อนนี่กันแล้วก็ได้เดี๋ยวแน่บ่ทันตายครับจงไว้ พอดีก็เลยได้ไม่ไปเติมกันครับมือบ้านได้ไปยามแรงก็ ปันพี่น้องมากินเราพี่น้องครับบ่ได้มกจ้อยหรอก เอา ขอบคุณพี่น้องเด้อที่กดไลค์กดแชร์ครับ ให้กำลังแรงใจมาโดยตลอดครับ ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องล่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ ไม่ยังหลายหรอกพี่น้องฝากพี่น้องตำนี้ก็นับพี่น้องเนาะสวัสดีครับ